พี่ใสๆคุณนกนะคะบ๊ายบายจากน้องหมวยนะคะ ลุงป้าก็นกนะคะ จากลุงป้านะคะกำลังใจจากแม่หมูกำลังใจจากพี่ทีขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ก็จะเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ นี่ตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เหลือแต่ภายในนะคะ ปูกระเบื้องเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจ คุณย่าก็ทักทายน้องหมวยนะคะ ลุงป้าก็ทักทายน้องหมวยนะคะ พี่สาวเพนจากพี่คิมนะคะ เลิฟสิบเอ็ดนะคะ ขอบคุณนะคะ น้องยุยี่มาให้กำลังใจอีกบ้านนะคะกำลังใจจากพี่ทีนะคะ ทักทายจ้าน้องวิมนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่พัฒสอนทักทายทุกท่านนะคะ จอดเลยนะ คนสวยได้ค่ะคุณย่าจอดทานข้าวจอดทำธุระได้เลยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้จะมีสองชั้นนะคะ ตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ รอบนอกเหลือรอบในนะคะ ข้างในยังไม่เสร็จนะคะ เสร็จแต่ข้างนอกนะคะ สวยนะคะ บ้านเขาปูกระเบื้องหมดเลยนะคะลุงป้านะคะ จากพี่ใสๆนะคะ รถขับรถก่อนนะคะ โอเคค่ะนะคะ น้องยูยี่นะคะ คุณคิมมี่สวัสดีค่ะจากพี่ทีนะคะลุงป้าก็คุณพัดสอนนะคะกำลังใจจากพี่ทีทักทายลุงป้านะคะ จากพี่กำลังใจจากพี่ทีนะคะ คุณย่าที่รักสวัสดีค่ะ จากพี่คิมมี่คุณพัดสอนนะคะบ๊ายบายจากแม่หมูนะคะ จะพาเดินชมนะคะ จะเป็นที่จอดรถนะคะ จะเป็นที่จอดรถ เดี๋ยวจะตกน้ำนะคะ ต้องเดินดีๆ ถ้าไม่ได้อ่านคอมเมนต์ไหนต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นบ้านอีกหลังนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะด้านนอก จะเป็นสามชั้นนะคะ บ้านตัวนี้ จะเป็นสามชั้น พี่สาวขับค่ะ อ๋อ ใช่ไหมน้องสาว พี่สาวขับเลยน้องสาวกิมมี่ สวัสดีค่ะนะคะ จากลุงป้า ทักทายคุณทีนะคะ สวัสดีแม่หมูนะคะ จากพี่ใสๆนะคะ คุณพัชสอนสวัสดีครับนะคะ จากพี่ทีนะคะ คุณทีสวัสดีค่ะ จากพี่คิมมี่นะคะ กำลังใจจากพี่ที ขอบคุณนะคะ พี่สาวสตอรี่เลิฟสิบสองมาให้อีกบ้านนะคะ สวัสดีครับ พี่คิมมี่นะคะ จากพี่ทรงพล พี่ใสๆสวัสดีครับ จากพี่คิมมี่นะคะ ทักทายคุณน้องยุยี่ค่ะ จากพี่พัดสอนนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่สาวสตอรี่นะคะ มาให้อีกบ้าน คุณสตอรี่ข้างทาง สวัสดีค่ะ จากพี่ทีนะคะกำลังใจจากพี่ ทีนะคะ พี่คิมมี่ก็พี่ทรงพลสวัสดีค่ะนะคะ น้องวีฟนะคะ พี่ละออขอบคุณนะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ บ้านหลังต่ออันนี้บ้านหลังเล็กอีกหลังหนึ่งนะคะ ข้างในก็ปลูกกระเบื้องเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หลังนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ทำก่อนเพื่อนนะคะ จะเป็นวิวข้างนอกเนาะ ตัวนี้นะคะ ถ้าอ่านข้ามคอมเมนต์ไหนก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ มีเครื่องเดียวนะคะ หากล้องไม่ได้เอามาไม่สะดวกเนาะ แม่หมู คุณคิมมี่สวัสดีค่ะจากพี่ใสๆนะคะ ขอบคุณนะคะพี่ละออสวัสดีครับคุณละออจากพี่ทรงพลคุณละออสวัสดีครับจากพี่ทีนะคะกำลังใจจากพี่ทีพี่สาวสตอรี่นะคะจากพี่คิมมี่นะคะกำลังใจจากพี่ทีนะคะ ทักทายค่ะทรงพลนะคะจากพี่พัดสอน นะคะพี่ทีให้กำลังใจรัวๆขอบคุณนะคะพี่ทีสวัสดีค่ะพี่พัดสอนนะคะจากพี่ทรงพลแอบละ <laughs> แอบได้นะคะนั่งห้อยขาอยู่ข้างบนได้นะคะพี่คิมมี่นะคะขอบคุณนะคะสตอรี่ไว้ว่าจากแม่หมูนะคะ คุณย่านะคะจากพี่พัดสอนนะคะ นี่ก็เป็นข้างบนนะชั้นสาม อันนี้ก็จะเป็นชั้นสามนะคะ พี่พัดสอนนะคะจากพี่คิมมี่นะคะแม่หมูนะคะให้กำลังใจมานะคะทักทายนะคะแม่หมูนะคะจากพี่พัดนะคะ สวัสดีคุณย่าช่างโจน้องยุยี่คุณพัดสอน คุณใสๆนะคะคุณละออคุณน้องคิมมี่คุณทีคุณทรงพลแม่หมูนะคะจากพี่สาวสตอรี่นะคะทักครบหมดเลยนะคะ คุณพัดสอนคะไว้ไหว้นะคะจากน้องยุยี่นะคะ ตอนนี้หนูวิบก็อยู่ชั้นสองของบ้านนะคะอยู่ตรงสระน้ำนะนี่เขาก็เอาน้ำขังไว้นะ รอ